สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการหร่อยแรงบายลีลา
ลีลาครับ
รายการนี้นะคะสนับสนุนโดยน้ำมันพืชตราลีลานั่นเองค่ะ พัดยอดทอด
เยี่ยมครับ
ใช่ค่ะซึ่งวันนี้นะคะรายการของเรานะคะก็จะพาทุกท่านนะคะไปรู้จักกับอาหารใต้นะคะ ในแบบฉบับคนรุ่นใหม่นั่นเองค่ะ
อืมหิวยังครับพี่ฟ้าหิวยังอืม
อยู่มาน้องโบน
โอเคอยากกินอะไร
ทำไรกินนี่
อยากกินอะไรอยากกินอะไร
เออเอาว่าอะไรก็ได้นะที่แบบว่ากินแล้วแบบว่าไม่อ้วนอ่ะกินแบบว่าไม่มีคอเลสเตอรอลสูงอะไรแบบเนี้ย
อืมได้เลย
อืม
เนี่ยพ่อกำลังเตรียมคั่วกลิ้งไก่สับสูตรพิเศษอยู่เลย
อืม
ผมรับรองว่าเมนูเนี่ย healthy แน่นอนครับ เดี๋ยวจะใส่ก่อนกระเทียมสี่กลีบ
อ่ะ ใช่มา
หนึ่งสองสามสี่ ตามด้วยพริกไทยเป็นเม็ด เราจะเอาให้เข้ากันนะ รูดเลย
อืม
ตามด้วยเกลือครับ หนึ่งช้อน โอเคตามไป
ถึงใส่เราใส่ซ้ำอย่างนี้กันนะ
ก็เพราะว่าที่ว่าใส่ซ้ำอย่างเนี่ยเพื่อว่า เราอะควรที่จะตำกระเทียมกับพริกไทยห้าวันก่อน
อ๋อ
แล้วที่ใส่เกลือพอไม่อยากให้มันกระเด็นไง มันจะไม่กระเด็น
อืม อ๋อก็เลยต้องใส่ก่อนเออไหน
เราก็จะมาใส่ต่อคือตะข่ายหั่นฝอย
อืม
สี่ช้อน
ใส่มาเลย
ใส่ไปใส่ไปใส่ไปนะ ให้มันเข้าสี่ช้อนได้แล้วต่อด้วยข่าหั่น
โอ้ได้กินมอมเลย
หอมไหม
อ่ะใส่มา
อันต่อใส่ข่าหั่นต่อห้องกว่าเดิมหน่อยเดียว สามช้อน อืม ได้ทีแล้วนะ
เออ
ใส่ต่อด้วยเนี่ยครับขมิ้น
คีมิน
ครึ่งเดียวพอนิดเดียวนิดเดียวให้มันเรื่องเรื่องเครื่องแกงเรื่องเรื่อง อืม โขกไป นะ
อืม
พอทีแล้วก็เราก็ใส่พริกแห้งต่อไปเลยพริกแห้ง
อ่ะใส่มา
เตียไปเลย
สักยิบมือนะ
อืม หยิบมือนึง
เออ ไป แหลกสักน้อย
เราก็จะมา ต่อด้วยกะปิหนึ่งช้อนชานะครับ
อ่ะ
โอ้แข็งจังวะ
เคยแข้งเคยแข้ง
อืม โอเค
อุ๊ย
เอาเหมือนไหมคะ
สักนิดแล้ว
มา
นี่เออมาที่ไม่เอาเราเหมือน
มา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  ตามต่อแล้ว
แหลกนะ
ฉะนั้นต้นทำไอ้นี่พี่ปา
ทำไร
หั่นผิวมาคูเลยพุ่ม
อ๋อได้
ทำเลย มาพี่ฟ้า
อืม
ได้ผิวมาคูยัง
ได้แล้วมาดิ
มามามาใส่มาเลยมา
มา อ่า
อื ม มีไหม
อ่ะ
โอเค
ตำเข้าไป ตำในหัวรุ้ง
อ่ะพี่ฟ้า
อืม
เครื่องแกงเราก็เสร็จแล้ว
อืม
ทีนี้ไปพี่ฟ้าไปเอาไก่มาผมมา
ได้เลย
เตรียมไก่
เนื้อเน้นน่ะเนาะ
เนื้อแน่นเราต้องดูว่าเนื้อเป็นสีชมพูสีชมพูขาวๆแน่นอน
อืมย่อยแรง โอ้
ไง
สงสารไก่จัง กลับไปค่ะ
ไปเตรียมกระทะให้ผมที
ได้
เดี๋ยวจะใส่เครื่องแกงลงไปละ
โอเค
ไป โอเคใส่น้ำมัน เราก็จะใช้น้ำมันน้ำมันพืชตาลีลานะครับ
อ่า
เพื่อให้คุกกิ้งของเราเนี่ย หอม และเรื่อง น่ารับประทาน มากขึ้นครับ มาเริ่มใส่เครื่องแกงลงไปก่อนเลย
อ่ะ อ๋อใช่โทษทีลูก
ใส่แค่หนึ่งหนึ่งช้อนโต๊ะนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดว่าชอบกินเผ็ดแบบพี่ฟ้าใช่ไหม
ใช่เราชอบเผ็ด
ก็ใส่เพิ่มอีกครึ่งช้อน
อ่า
อ่า มาพี่ฟ้าเดี๋ยวผมทำต่อ
อืม ได้
โอเคเดี๋ยว
มา
งานพี่ฟ้าเตรียมใส่ไก่นะครับ
ครับ
ใส่มันเลย
ได้เท่าไรอะลูก
ใส่หมดเลย
ได้
ใช่ไหม อื
อ่า
ม อ่าเป็นไงพี่ฟ้า คั่วกลิ้งของเราเริ่มเรื่อง
อืม
หอม
หอมได้ได้กินเผ็ดเผ็ด
โอเคเดี๋ยวเราจะปรุงด้วย
เออ
ผิวมะกรูด
คือมะกรูด
ใบมะกรูดใบมะกรูดใบมะกรูดไม่ใช่ผิวมะกรูด
ใบมะกรูดหั่นฝอย
ใบมะกรูดหั่นหั่นฝอย
เออ
อืมเพิ่มกลิ่นหอมเข้าไป โอเค พี่ฟ้า
ครับ
ต่อด้วยพริกไทยครับพริกไทยเอาไว้หน่อย
ได้
เด็ดมาเลย รูดมารูดมารูดมา
อ่ะ
เออ
เออ
เดี๋ยวการลงมานะ
เออ เขาก็ใส่กันทั้งเม็ดนี่แหละ
พอแล้วพอแล้ว พอแล้วพอแล้ว
อ่ะ
เราเราก็จะมาปรุงรสชาติด้วย น้ำตาลน้ำปลานะครับ เอาพี่ฟ้าโคก่อนผมปรุงให้
น้ำตาลใช่ไหมอ่าได้
น้ำตาล หนึ่งช้อน ตามด้วยน้ำปลาครับ
ใส่มา อ่า
โอเค เอาคั่วเลย อืม อืมพี่ฟ้า
ครับ
เริ่มหอมแล้ว
อืม
งานพี่ฟ้าไปจัดจานให้ผมหน่อยครับ
ได้ครับผม
จัดจานมา แก๊สแก๊สอันนี้เดี๋ยวหก
อ่าอ่า
อืม ผมอยากได้นี่ ไข่เจียว
ไข่เจียว
ข้าวคั่วกลิ้งมาก
อ๋ออืมเออเออ
พี่ฟ้าขอไข่ได้ไหม
ได้
โอเคงั้นเดี๋ยวขอไข่ผมหน่อยนะ
ได้
อยากกินไข่เจียว
ได้
โอเค ท่าแดน
ประเด็น
นี่นะครับ คั่วกลิ้งสูตรพิเศษไก่สับของเราเป็นไงพี่ฟ้า
เย่ น่ากิน
น่ากินมากๆอืมโอเคได้ได้ได้
เราจะบอกไข่ไข่เจียว กูทำ
อ่าเอาเอา
ค่ะสำหรับเมนูนี้นะชื่อว่าเมนูคั่วกลิ้งไก่สับสูตรพิเศษ
ใช่ครับ
โดยพวกเรานะคะอยากจะบอกว่าเมนูนี้นะทำง่ายมากๆเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นเด็กหอหรือว่าผู้ใหญ่เนี่ยก็สามารถทำได้เองที่บ้านได้เลยค่ะ
ใช่เลยครับ
ใช่
อ่ะพี่ฟ้า
ใช่
เป็นกำลังใจหน่อยชิมไหมชิมไหมหน่อยเลย
ชิมเหรอ
ชิมชิม
ได้เลยเดี๋ยวเด้อ
อยากรู้ว่าอร่อยแค่ไหน
มา นี่นะเขาว่าคลีนคลีนว่ะเอออีคลีน
เมนูนี้นะครับรับรองว่า healthy และ clean มากๆรับประกัน
นะ เออเออลองลองลองแบบ
ที่สำคัญนะครับ
ครับผม
เราเนี่ยใช้น้ำมันพืชตาดีดานะครับ
ครับ
ทำให้คั่วกลิ้งของเราเนี่ยหอมร่อยอย่างแรง ผมมั่นใจเลย
เออกูมั่นใจกัน ข้อนี้ก่อนนะ
อืม ได
ขอบใหญ่จัง
้ อืม
อืมอย่าเพิ่ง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 
อืม ตาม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 
ใจเย็นเย็น
เร็ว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 
นี่ปลากเล็ก อืมอืมอืม
โอ้ยน้ำลายหกน้ำลายหก
กินแล้วนะ
อืมเป็นไงพี่ฟ้า
อืม เออเดี๋ยวกำลังลิ้มรส อืม
นั่นไงขอลองบ้างที่อร่อยไหม
โอ้ยเผ็ดดี
ขอลองบ้างขอลองบ้าง
อืม
ขอสักนิดนึง กินนะครับ อืม เผ็ดเปรี้ยว
อืม เดี๋ยวอร่อยไหม
อร่อยอร่อยอร่อย อือหือ
ได้แรงอกนะ
ตามด้วยผักเก็ต
อืม
บอกเลยว่า นี่นะครับทำกินได้ง่ายแล้วอร่อยมากครับ
ตายสินี่ชมฝีมือตัวเองไง
อืม
ไอ้ยาคุณดีจังละ
อืม
ใช่อุตส่าห์ทำมาเออ
อร่อยมาก
ขอบใจอะนะ
ไม่ได้ครับ
ประมาณเนี้ยไม่แหละเต็มใจดิ
อืม
ไอ้ยา น่ากินทั้งสองอย่างเลย
แน่นอนกุ๊กมันเก่ง
อ่า เนี่ยได้ๆก็แล้วได้ๆแล้วเนาะ พอเลยแล้วกันไปเลยนะคะสวัสดีค่ะ
เดี๋ยว รอด้วยสวัสดีครับไปแล้วครับ